ก็เส้นทางก่อนการเข้าประกวดนะคะ
ใช่
กวาก็เป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งค่ะ ก็ทำงานอยู่นะคะ เอ ที Digital Marketing Solution นะคะ การตลาดออนไลน์ครบวงจรค่ะ ก็ทำโฆษณาเกี่ยวกับแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ใช่ แล้วก็ก่อนที่จะเข้าสู่วงการนางงาม จริงๆเรามีความฝันค่ะว่าตัวเราอยากเหมือนก่อนหน้านี้เนี่ยเราตั้งใจที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวมาโดยตลอดเนาะ เพราะว่าทำงานตั้งแต่อายุสิบเก้า จนมาวันหนึ่งพอเราดูแลตัวเองได้แล้ว เราก็เลยมานั่งถามตัวเองต่อว่าสิ่งไหนที่เรายังไม่ไม่เคยได้ทำ นั่นก็คือการประกวดนางงาม ซึ่งก็เป็นความฝันอีกหนึ่งความฝันที่เราอยากทำ ก็เลยนะตอนนั้นก็เลยลงประกวด Miss Grand เลย ตอนนั้นน้ำหนักหนูประมาณ แปดสิบห้า กิโลนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้แบบหวั่นกับน้ำหนักที่เราเป็น ใช่ ก็ลงประกวดเลย อันนั้นคือเวทีแรก ส่วน Miss Universe สระแก้วนี่ก็คือเป็นเวทีที่สาม ใช่ ที่ที่เราได้ลงประกวดแล้วก็ได้รับมงกุฎมาประมาณนี้ค่ะ ดีใจแล้วมันก็รู้สึกตกใจว่า คือด้วยความที่เรามองว่าการประกวดในเวทีมันยากมาก มัน มันยากตั้งแต่เวทีแรกที่เราประกวดเลยก็คือแกน มาจนถึงเวที Miss Universe สระแก้ว การแข่งขันมันสูงมากๆ แล้วก็ท้าทายมาก รู้สึกว่ายากกว่าการเรียนอีก การประกวดนางงาม เพราะว่ามันแข่งขันสูงมากจริงๆอะไรเงี้ย พอได้มาอย่างแรกเลยก็รู้สึกหนู หนูอึนไปประมาณเจ็ดวันค่ะ ขับรถเกือบเสียหลักเลยล่ะ เพราะว่างง <laughs> กับชีวิตพอสมควร งงกับสิ่งที่ได้ แล้วก็งงกับกระแสสังคมว่ามันเกิดอะไรขึ้นในชีวิตอะไรเงี้ย เพราะว่ามัน มันมีกระแส หมายถึงว่ามัน มัน มันถูกวิพากษ์วิจารณ์ตั้งแต่ตอนที่ได้รับมงเลยอะไรเงี้ย อ่า จน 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 จนถึงณตอนนั้นอะไรเงี้ย อืม ก็ ก็รู้สึกทั้งดีใจแล้วก็ทั้งงงค่ะ
ตอนนั้นที่โดนวิจารณ์นี้โดนวิจารณ์ในเรื่องอะไรอะคะกว่าซะส่วนมาก
หุ่น แล้วก็หน้าตา เขาบอกว่ากว่าฉีดฟิลเลอร์เยอะเกินอะไรอย่างเงี้ย จนแบบ จนปากผิดรูป จนหน้ามันแบบว่าล้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็อาจจะเป็นแต่คือแค่บางส่วน อย่างตัวกวากวาฉีดฟิลเลอร์แค่บริเวณปาก
อืม
ส่วนหน้ากวาคือกวาอ้วน <laughs>
ค่ะ
แล้วพอมันออกกล้องมามันก็ยิ่งแบบว่า <laughs> มันก็ยิ่งแบบไปกันใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน แต่จริงๆแล้วถ้าพื้นฐานตัวเราเราเป็นคนมีแก้มอยู่แล้ว อืม ตอนที่หนูผอมหนูก็หน้าหนูก็เป็น คือเป็นคนแบบมีแก้ม เป็นคนหน้ากลมอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืมเป็นคนแบบแก้มเยอะอยู่แล้ว
ใช่ เป็นคนแก้มเยอะค่ะ
อืม
จริงๆในระหว่างการเก็บตัวการประกวดหนูรู้สึก จริงๆมีความสุขนะคะ แต่มันก็มันก็ เศร้าในเวลาเดียวกัน เพราะว่าเรื่องราวในชีวิตมันค่อนข้างเยอะมากๆ ทั้งในเรื่องส่วนตัวของเรา ทั้งในเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องเงิน เรื่องปัญหาที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน ซึ่งมันเยอะมากจริงๆ อย่างเรื่องชุดหาย อย่างเรื่องแบบการเดินผิดคิวหรืออะไรอย่างเงี้ย คือณตอนนั้นที่เกิดเหตุเกิดขึ้น หนูไม่ได้โฟกัสในเรื่องของการประกวดเลย จะไปโฟกัสเรื่อง ตัวเองซะส่วนใหญ่ เรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตอะไรเงี้ย เพราะว่ามันหนักมาก อย่างก่อนที่หนูจะเข้ากองหนูก็โดนห้องเสื้อเทชุดร้อยกว่าชุดอะไรเงี้ย ก่อนเข้ากองวันหนึ่ง ซึ่งเรื่องชุดเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการประกวดจริงๆ เพราะว่า ในแต่ละวันที่เราเก็บตัวเนี่ย เราเปลี่ยนชุดไม่ต่ำกว่าสาม
อืม
ทุกวัน เพราะว่าเรามีสปอนเซอร์ที่เราจะต้องแบบว่าทำกิจกรรมด้วยตลอดอะไรเงี้ย แล้วมันมีผลกับการเก็บคะแนน แล้วก็เป็นหน้าเป็นตาของจังหวัดด้วย เพราะเราก็คือตัวแทนของสระแก้วอย่างเงี้ย ซึ่งณตอนนั้นเป็นโจทย์ที่ยากมากแล้วท้าทายสุดๆ แล้วบวกกับว่าเราเป็นคนที่ไซส์ไม่เหมือนเพื่อน เราใส่ไซส์ เอ็กซ์ แอล อะไรอย่างเงี้ย เราหาชุดยาก ณตอนนั้นยากมาก แต่ก็โชคดีที่ ยังพอมีบุญ <laughs> ได้ไปเจอพี่โก้นะคะ ใช่ พี่โก้เป็นเจ้าของห้องเสื้อ อ่า Simple Not Me ใช่ เขาก็เหมือนเอ็นดู แล้วก็สนับสนุนเรา ณ ตอนนั้น แต่ด้วยความที่แบบ ตัวกวากับทีมก็วางแผนไว้ว่าแบบเราต้องรวบรวมชุดให้ได้เยอะที่สุด เพราะด้วยความที่เราโดนเทชุดมาอย่างเงี้ย แล้วแบบเราก็คิดว่าชุดที่ทางแบบทางพี่โก้ให้มาอาจจะไม่พอ ก็เลยพยายามที่จะรวบรวมชุด ส่วนตัวพี่โก้เองเขาก็มีหน้าที่ในการที่จะส่งชุดให้เราทุกวัน เพราะด้วยด้วยความที่เราไม่ได้ fitting ชุดเลย ใช่ มันก็เลยเหมือนพอเหมือนเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น แล้วก็ไปเหตุการณ์ที่สองก็คือในเรื่องของชุดหายอะไรเงี้ย เพราะด้วยความที่มันส่งชุดวันต่อวัน แล้วมันเป็นแบบ อ่า ตรงส่งของตรงมันคล้ายๆเหมือนเราสั่งแก๊ปแล้วก็มีจุดวางของอะไรเงี้ย อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยมีความผิดพลาดเกิดขึ้นค่ะ